เละแน่นอน
เดี๋ยวเดี๋ยว
สุดยอด
ไหว้ไหว้ไหว้กันนิดนึง
น็อกไม่ได้
ไหว้กันบนเวทีนิดนึงครับ
ถ้าน็อก
ไผ่เป็นไผ่นะครับ
เวลามันน้อย
ผมว่าพี่ เลยพี่บัว
สนุกไหม
ได้มาต่อยมวยกับบัวขาวที่จุดเริ่มต้นของบัวขาว สุดยอด
แต่วันนี้คือเหยียบถึงถิ่นเลย
เหยียบถึงถิ่นเลย
กินถึงสนามถึงถิ่นเลย ไม่มีใครกล้าขี่ตามขนาดนี้มาก่อน เราไม่น่าไปด้วยเลย
ไม่ปล่อยก็ตายแล้วดีแล้วแหละที่ปล่อย
อะไรยิ้มอะไร อะไร
เออเอาขึ้นมาเอาเอาพี่เลี้ยงลงพี่เลี้ยงลง
พี่ยิ้มอ่ะ
จับไว้จับไว้พี่ว่าพี่ว่ารอแล้ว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 เอาเลยมามาเอาเร็วเร็วเร็วช่วยหน่อยครับช่วยหน่อยเอา เอา เอา เอาช่วยครับช่วยไปเอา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  ไปหนึ่งไปหนึ่ง สาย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  เอา เอา
ยิ้มทำไมอ่ะ
ไม่คิดว่าจะแรงขนาดนี้ แดกตับ
คนเขาเหนื่อยยังนั่งยืนยิ้มทำไมอ่ะ
ยอมแล้วยอมแล้ว
ยิ้มทำไมอ่ะ